นี่
กราบสบายดีพี่น้อง
กับสวัสดีพี่น้องตอนเช้าๆเด้อ ต่างประเทศอยู่ประเทศไทยก็ดีอยู่ลาวก็ดีอยู่สมุทรบอน นี่ป้าเมาได้ยังมานี่นะ พี่น้องสิเสืออยู่ว่าป้าเมาเป็นอย่างอื่นเพิ่น มันสิบ่เต้นก็ดีอะดิ
เอายังบ่เชื่อ
อุ้ย เอายังมาใส่เนาะ ป้าเมาเป็นอย่างอื่น น้องบุ้มบ่เสือน้องบุ้มบ่เสือป้าเมาเป็นยัง
ไผสิเชื่อ
บ่เสือบ่ ได้หลายปานนี้ยังบ่เสืออยู่ คิดว่าได้ได้สัก ซื้อ
ซื้อเอ้า
อ้าเขาไปเยื่องได้อีหลี แต่แม่นความจริงเนาะพี่น้องซื้อเอาอีหลี นี่ทั้งเบิดนี่ ถ้วยบางอยู่เท่าใด ถ้วยบางอยู่น้องบูมเท่าใด
คือมือใช่วะ
ฮะ
ช่วยยัง
ถ้วยบางอยู่ว่าป้าซื้อเท่าใด
ร้อยหนึ่ง
อ้า เป๊ะเวอร์แสดงว่าเคยซื้อ เดี๋ยวเขาสิต้มอึ่งเนาะ ต้มอึ่ง นี่ด้วยซะก่อน บรรยากาศยามเช้าๆฝนตกแห้งๆพี่น้องเมื่อคืนนี่ ฝนตกแห้งอีหลีอึ่งจนออกเนาะ ฝนตกแห้งอยู่ทนทนเบิดคืน มันเข้าฤดูฝนแล้วเนาะเดือนหกลาวฮะเลย อากาศก็สิชุ่มชื่น เย็นสบายสบายพี่น้อง งัวผู้ใดเด้คือหลายโตแท้เนาะ ใครแต่มุ่งต้นนั่นแล้วเนาะ สิเข้างานเลย
งานน่ะเล็กเป๊ะโอนมาอย่างหนักเลย
หึ ฝนหนักอะไรเมื่อคืน
โชคดีมาเป็นให้โอกาส ไม่งั้นนะโอ้ เจ้าไปอยู่หมองใด
ป้าเศษเล็กนี่กว เศษเล็กนี่กวดทีมน้ำเด้อนี่ เดี๋ยวลูกสาวหลาเจ้า
เดี๋ยวมาตัดเล็กใส่เพิ่มยันมันหมดแล้ว
แล้วละกวาดทีมโลดเดี๋ยวลูกสาวหลาเจ้าบ่ค่อยอัน ป้าบางแนวบางแนว เตี้ยเตี้ยเตี้ยมันคือหนาหักแท้
ทันนะ
คันโอ้ย
ทันชีวิตเรียกทันชีวิตแหละ
สิหอดยามลงไห้ลงหน้าอีกเลยพี่น้องเอ้ย หอดยามเห็ดหน้าอีกแล้ว ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องทุกคน ตกอีกแล้วพี่น้อง เมื่อคืนนี่ก็แห้งแห้งยังบ่เศร้าอยู่ยังตกอีกอยู่
อืมกลับสบายดีพี่น้อง
อือ
สาวแพงสบายดีพี่น้อง ป้าน้องบอส
สบายด
สาวแพงกับน้องบอสหากันีลูกพี่น้อง
สบายดี
ได้ยินแต่ป้าเมาว่าว่าเป็นเยี่ยงอึ่งเยี่ยงอึ่งมันแม่นว่าป้าเมา คอยบ่เชื่อ
ต้มแล้วต้มอยู่หมอแล้วสะเพงอันนั้นคอยเสียเมื่อไว
ก็ คอยบ่เชื่อเจ้าดอกว่าเจ้าเป็นเยื่อง
ไอ้ยังอื่นได้บักลายหนึ่ง
รุ่นรุ่นป้าเมานี่บ่มีหากินพี่น้องขั้นขั้นป้าเมาได้ออกไปหากินแม่นบุญหลายพี่น้อง ขั้นได้เบิ่งป้าเมาอันพาไปหาอยู่หากินกับสาวแพงเนาะ จักมือก็สิไปเปิดหูเปิดตาสิพาพี่น้องไปเปิดหูเปิดตา
ไปอยู่ สิไปอยู่ดอกสิไปอยู่ปลาเมานะฮะนะมีแต่หาหน่อไม้แล้วก็หาเห็ด
แนวแนวอันไปบ่เป็น
กันว่ากบว่าเขียดนะบ่ค่อยไปดอกพี่น้อง เพราะว่ามัน เฮาเกิด พี่น้องแบ่งมาให้ส่วนหลายกะ ซื้อเอานำ
ไอ้บอส ไอ้บอสในไสหน้าไอ้บอสนะ
ปลาเมาใส่หมวกมากกว่าพ้นโต๊ะทั้งต่างจ้องทั้งใส่หมวก
น้องบอส
จ๊ะเอ๋
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยลิ้นน้ำลาย
โอ้
เฉพาะฝนจะตกเล็กน้อยเล่นน้ำลายพี่น้องฝนตกโบราณบอก
เยื่องอึ่งนี่แหงบ่เคยเยื่องจักเถื่อแล้วก็แต่เกิดมา
เฮาเฮาเคยไปอยู่อึงอึงไปติงน้ำมันก็ลิบ
ก็ บ่เคยแล้วคงมีอ้ายเนาะลุงค้าไปเยื่องตะกี้ แล้วก็มีน้องชาย ก็ได้กินพี่น้องได้กินอาหารบ้านเฮาเนาะเป็นอึ่งกบเขียดนั่นแหละ
คือได้ยินเสียงอีหลาเจ้าแจ้วมันมาแต่ไสวะ
แต่ว่า ตัวเองค่ะบ่เคยหาจักเทื่อ <laughs> เขียดน้อยนะเคยหาเขียดน้อยเยื่องอยู่ ตอนเดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยได้บ่ได้ไปพี่น้อง บ่ได้ไป
บักหำหั้นนะเฮ็ดไปแจะ
กินดำเถื่อปีละเถื่อไม้ปีกะ ปีละเถื่อสองเถื่อกับพี่น้องเอามาให้
ปีนี้บ่ได้กินกระป๋อมเลยปีนี้
หรือว่าซื้อเอา
ปีนี้แม่ได้กินกระป๋อม เบิ่งคือกินสมๆอา
ต้มอึ่งเม่นูต้มอึ่ง
ต้มอึ่งใส่ใบหมักกะโดใบผักกะโดนแล้วก็ใบสมเสียวป้าเมาบ่ได้เอาจองมาคนลงบ่นี่
คน ใส่ใบกระโดนให้มันดูกพลอย
น้ำ น้ำเบิดเลยได้น้ำบกเลยได้
โอ้ยข้าวต้มให้มันน้ำเลือดหน่อยๆ
แม่นซะบ่ หายามันบ่เปื่อยเด้ป้าเมาเอาน้ำมาเพิ่มเป็นหยัง
เนี่ย บ้าบุเปื่อยนี่ได้น้ำจนบกมันโตแล้วฮะกระตื่น ต้มแต่เช้า
<laughs> เบิ่งสิคนลองเบิ่ง
มันสิเปื่อยแล้ว ต้มแล้วแล้วก็ไปซั่ว แซ่บ
หืม
บางคนก็ต้มจ้ำแจ่วบางคนก็ต้มแล้วแล้วไปซั่ว แซ่บดิ มันก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะอันสำหรับบ้านนอกของนาเขาเกิดมาแล้วเคยกินแบบนี้ ท่านผู้อันเพิ่นเกิดมาอยู่ ในเมืองเพิ่นก็สิบ่เคยกินแล้ว <laughs> อันนี้อาหาร
บักหำมานะ บักหำมานะ
อาหารบ้านนอกเฮา
เอ้ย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 
ขั้นอัน อันคนลาวเฮาไปอยู่ต่างแดนเพิ่นก็สินึกถึงความหลังอยู่ดอกเนาะหรือว่าบางคนก็สิบ่ได้กินซ้ำ อาหารแบบนี้เนาะกบเขียดเพิ่นบ่กินตั้งแต่เพิ่นเกิดมาแล้วมันบ่ได้ บ่ได้กินแบบนั้น
ต้มต้มอึ่งกะสุกเลยพี่น้องหักรอแต่คนกิน มากับตันตื่นมาเมื่อนี้คือมานั่งคิดขนมแต่เช้าแท้
บายดีพี่น้อง มาบอซี่ได้ไข่ท้องมือ
เพิ่นเริ่มเศร้าเลยพี่น้อง
ใครที่ไข่ท้องมือไก่
ดีขึ้นแล้วเริ่มเศร้าแล้ว พ่อใหญ่บอยนี่ก็ตั้งแต่ตื่นนอนพี่น้องเลย คนขยันคนดุ
เพื่อลูกเพื่อสุขภาพเสื่อมฮะ
สบายดียัง
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
หน้าตาบ่ค่อยดี
หน้าตาบ่ค่อยดี
อืม
น่าจะว่าหน้าตาบ่ค่อยดี
ก็เลยต้องปิดไว้ก่อน
อืม
นะ <laughs> ตั้งแต่ตื่นนอนน่ะก็ก็แก่ๆพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี้
<laughs> เอ้ยอย่าปิดไว้นั่นไปตาหัวเลย
เมื่อคืนนี่ ฝนเทวดาสั่ง ฝนลงมาพี่น้องเอ้ยมากันนำหลังคาไม้ผู้ขา โอ้ยเกือบ
ใครแต่มุงทันเลย
ไอ้แน่แต่รอด
เรือโซนหนึ่งพี่น้อง
วูดวิดเลย เหลือแต่โซนห้องน้ำเนาะ ก็เลยมื้อนี้ก็เลยต้องต่อเติมในหลังคาห้องน้ำ
แต่เศร้า เอาเอาเผาเห็ด จังไรพ้นสิมาอีก
มากับโบย่านมันได้ผัวอันนั้นไปแล้วนะ
อืม กกแผ่บารมีพี่น้องเคี้ยวคักอะไร
มันงามแห้งมันเอ็ดมันเท่ๆเลยนะ
เมื่อนี้ก็คือสิบ่ได้เฮ็ดเนาะวัดเนาะพี่น้องเพราะว่ามันฝนตกมันเปื้อนมาเลอะเจาะจะคือสิเฮ็ดบ่ได้ดอก ก็เฮาสิพาไปเบิ่งบรรยากาศหลังฝนตกพี่น้องตามทุ่งไร่ทุ่งนา เสียงเขียดเสียงกบหอมอึกกระทึกอยู่ ตกข่อยตกงามพี่น้องตกบ่ได้ลมได้อัน ผ้ากะห้องบ่ได้แห้งดอก ไปพาพี่น้องไปเปิดหูเปิดตานำกันเนาะตามทงไห้ทงนา คลายเครียดก่อน หน่อยหนึ่ง อ่าเบิ่งกันไปเนาะพี่น้องธรรมศาสตร์บ้านเฮา บ้านนอกคอกนา ฝนตกมามีของกินค่ะว่าฟังเบิ่งจักสิมีหยังหลังฝนตกสิมีเห็ดบ่ ดอกกระเจียวจังซี่นะ เสียงกบเสียงเขียดพี่น้อง ห้องยั่วๆอยู่ ฟังฟังฟังเสียง เฮาต้องจอบจอบพี่น้องคันบ่จอบนี่มันสิบ่ฮ้องคันคันเฮาเฮ็ดเสียงดังมันสิบ่มันสิบ่ฮ้องให้ฟังพี่น้อง ฮะ รู้สึกแล้วรู้สึกแล้วรู้สึกว่ามีคนมาซึ่งเบิ่ง บ่ฮ้องซ้ำ ให้ทุ่งนาทาง ข้างวัดเด้อพี่น้องเด้อเป็นทางตะเวนออก อันนั้นก็สิเป็นบ้านน้องขวัญพี่น้อง อืมได้สัมผัส ชื่นอกชื่นใจสบาย คลายเครียดไปหน่อยหนึ่งพี่น้อง เครียดโรคไอ้โควิดหลายเนาะ เจ็บหัวขนาดวังอาทิตย์ ได้อาทิตย์หนึ่งเลยพี่น้องเอ้ยเจ็บหัว มาเมื่อนี้มา คลายเครียดแหน่หน่อยหนึ่ง มาสัมผัส ความสดชื่นกับธรรมศาสตร์พี่น้อง ชาวนาเฮาก็สิก้าวเข้าสู่ ฤดูผลิต เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วบัดนี้เนาะเดือนหก ก็สิเป็นช่วงแรกก็สิเอาไถหน้าหุดก่อนพี่น้อง ไถก่อนจะสิเอาก้าเนาะ อ่ะให้เบิ่งความงดงามของธรรมศาสตร์พี่น้อง แต่มาสัมผัสตัวจริงนี่เย็นสบายเลยพี่น้องสดชื่น มาฮอนนี้ก็สิปิดคลิปนะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ สบายดี